สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เรียกได้ว่าฟินกันตาแตกเลยนะ พี่สาวจีนว่าไงรู้ว่า บอกว่าอีเวนต์น่ะที่พารากอนน่ะทั้งคู่ดูแปลกไปเป็นพิเศษ แต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ดูเหมือนว่าหวานกันมากขึ้น คราวนี้ทำให้พี่สาวจีนเหมือนคนลงแดงค่ะ ทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว อาทิตย์หน้าฉันเขาดาวรอแล้วจากที่หนานหนิงเจอกันแน่ น้องหลิงน้องออม เขาบอกหนานหนิงนี่คือเตรียมแบบ รับน้องสุดๆ ไม่ใช่รับน้องเหมือนเอ่อศัพท์คนไทยนะ หมายถึงว่ารับน้องหลิงน้องออมอะไปแฟนมีตครั้งแรกที่ในจีนแผ่นดินใหญ่นะ ถึงแม้ว่าจะแยกกันแสดงก็เหอะ แต่เขารอชมกันแล้วค่ะ นะ ไม่รู้มีไปบนบานศาลกล่าวเจ้าที่ที่หนานหนิงหรือยัง แต่แบบ จากอีเวนท์ที่พารากอนอะทำให้พี่สาวจีนแทบลงแดง และเอก็เชื่อว่าพี่สาวไทยก็แทบจะลงแดงเหมือนกันใช่ไหมเพราะมีโอ้โหหลายช็อต moment มากๆที่แบบ ฟินจิกหมอนนะ เออ ก็เรียกได้ว่าขยี้ใจกันสุดๆ คราวนี้มามีข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งละกันวันนี้ กลุ่ม บี บี จู เนอะก็คือแฟนแฟนเบสของน้องหลิงที่เมืองจีนเขามาเอาเอาเรื่องราวดีๆมาอัปเดตให้นะคะ เกี่ยวกับ เอ่อเซตเครื่องประดับที่พี่หลิงไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ที่ของ จีนนะคะ ที่ชื่อแบรนด์ X Crossover ใช่ไหมที่เป็นแบรนด์เครื่องประดับอะค่ะจำกันได้ไหมนะเขามาอัปเดตว่า จนถึงณบัดนี้ คอลเลกชัน Angelic Love มียอดขายทะลุ สอง ล้านหยวน สอง ล้านหยวนตีกลมๆก็ประมาณ สิบ ล้านบาทแล้วเนอะ โดยมียอดขาย combo set ไปมากกว่า สามพันเจ็ดร้อย ชุด เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดห้องเรียน เอ่อ เอขอแปลว่านี่ละกัน เอ่อ ห้องเรียนการกุศลทั้งสามแห่ง ที่ X Crossover ให้คำมั่นว่าจะบริจาคในนามของหลิงหลิงควอง นะคะ อยู่ในขั้นตอนการเตรียมการนะหนึ่งในนั้นก็คือ ห้องสมุดที่เต็มไปด้วยความรักของโรงเรียนประถมศึกษา ซีปันไทในกวางจงเมืองซิงไถมณฑลเหอเป่ยเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทางเราหวังว่าในวันข้างหน้า เด็กๆเยาวชนเหล่านี้จะได้สำรวจโลกแห่งความรู้กว้างใหญ่อย่างกล้าหาญและแบกรับความรักและความหวังนี้ต่อไป เนี่ยค่ะเห็นวิดีโอมาต้องขอขอบพระคุณทางนะคะ account หลิงหลิงควงบีบีจูเอามาอัปเดตเรื่องราวดีๆของ แฟนดอมของทางพี่หลิงหลิงเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณเครื่องประดับนี้ด้วยคือแบบซื้อเครื่องประดับเขาแล้วได้ไปทำบุญด้วยถ้ายอดขายถึงฉันก็จะคล้ายๆสร้างห้องสมุดให้กับเด็กๆเยาวชนที่เมืองจีนน่ะ นะเออแล้วถ้ายอดขายมันทะลุไปอีกกี่หลักเอไม่รู้ว่าเขาก็มีลำดับขั้นของเขาถ้าทะลุไปอีกเดี๋ยวไปสร้างห้องสมุดเพิ่มอีก คืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโครงการอะไรอย่างเงี้ยดีน่าสนับสนุนคือ ได้ทั้งคู่อ่ะคือทางแบรนด์ก็ได้กำไรจาก ที่น้องหลิงมาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ป่ะ แล้วส่วนโรงเรียนเยาวชนในประเทศจีนเขาก็ได้รับความรู้ที่จะไปเสริมสร้างเปิดโลกกว้างให้กับเยาวชนอ่ะเพราะว่าต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นละค่ะเห็นไหมหนังส่งหนังสือน่าอ่านทั้งนั้นแล้วพี่หลิงก็ได้เหมือนกันพี่หลิงก็ได้ชื่อเสียงไง ชื่อเสียงที่ดี คือความดังของพี่หลิงตอนนี้ขายอะไรอ่ะ มันเป็นเงินเป็นทองไปหมดแต่ว่าถ้าจะขายอย่างเดียวมันก็ดูแบบใครๆก็ทำได้ใช่ป่ะซุปตาคนดังต่างๆก็ทำได้ที่พี่หลิงต้องทำอีกอย่างก็คืออันนี้เขาเรียกว่าการสร้างบารมีได้ไหมเอว่าได้นะคือมันไปต่อยอดทางด้านการทำความดีมันเหมือนเป็นการสร้างบารมีอีกอย่างหนึ่งอะคือคนเราจะดังได้ก็นอกจากความดังแล้วมันก็ต้องเนี่ยก็ต้องสร้างอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์สาธารณกุศลอะไรอย่างนี้ด้วย ถึงแม้ว่าจะผ่านทางแบรนด์เขาก็คือแบรนด์เขาก็ดังไปด้วยนะถูกป่ะ คือตอนเนี้ยมันจะรวยอย่างเดียวไม่ได้คุณจะ take อย่างเดียวไม่ได้คุณต้อง give ด้วยอ่ะ give and take อ่ะแล้วคุณจะอยู่ยาวแล้วคุณจะยืนนานเนี่ยได้หมดเลยมาคิดดูแล้วได้ทั้งหลายแบรนด์ X Crossover ก็ได้ชื่อเสียงเนาะแล้วก็ทางพี่หลิงก็ได้ใช่ป่ะก็ได้ชื่อเสียงเพิ่มเหมือนกันในทางที่ดีใช่ไหมภาพลักษณ์อะไรดีหมดเลย โรงเรียนที่เยาวชนนั้นก็ได้ด้วยเออ give and take หลักนี้แหละง่ายๆถ้าแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนนะจะสร้างนะเนี่ยนโยบายแบบว่าแคมเปญอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะยอดขายทะลุเท่าไหร่หรือจะแบรนด์ของพี่หลิงเองก็ได้แล้วก็นะมันมันมันได้ได้หมดอ่ะเออนะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องที่ขอปรบมือให้เลยนะคะแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับพี่หลิงหลิงคองมาณจุดนี้ด้วย นะที่เมืองจีนคือสร้างแบบว่าอืมชื่อเสียงดีมากนะคะเรียกได้ว่าแฟนคลับพี่หลิง เขาวางแผนมาดีอ่ะเขารู้ว่านะ จะยังไงพี่หลิงถึงจะอยู่นานอยู่ยาวชื่อเสียงดีมันต้องอย่างนี้แหละต้องอย่างนี้แหละ อ่ะ แล้วก็มาวันนี้ค่ะพี่แนนอ่าใครติดตามน้องหลิงก็ต้องรู้จักพี่แนนเนอะพี่แนนผู้อยู่เบื้องหลังความดังของน้องหลิงเรียกได้ว่าอยู่กับน้องหลิงมาตั้งแต่ต้นเลยเนอะที่น้องหลิงต้องใช่ไหมถ้าใครติดตามเอมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ว่าพี่แนนเนี่ยแหละ ที่มารอรับน้องหลิงที่สนามบินที่น้องหลิงต้องบินมาจาก อีสานอะ มามากรุงเทพเพื่อมา cast งานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นพี่แนนอีกใช่ไหมที่เป็นคนถ่ายรูปพี่หลิง เพราะว่าวันนั้นที่พี่หลิงเข้าไปเซ็นสัญญาช่องสามแล้วก็ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้แล้วแบบทุกคนงานยุ่งกันหมดแล้วพี่หลิงก็เพิ่งเข้าก็ไม่รู้จักใครก็พี่แนนนี่แหละที่มาอ่าถ่ายรูปเก็บน้องหลิงเอาไว้หน่อยแล้วก็แบบก็ถ่ายกันยังไม่ค่อยเป็นเพราะพี่แนนก็ไม่ใช่มืออาชีพทางด้านมือกล้องใช่ป่ะพี่หลิงก็ต้องแบบเอออะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีใครว่างถ่ายก็พี่แนนก็คือพี่แนนเนี่ยเป็นคนแบบว่าอือหือ จะเรียกว่ายังไงตัดสายสะดือเลยป่ะเออก็ประมาณอย่างเงี้ยแหละเป็นพี่เลี้ยงน้องหลิงมาตั้งแต่ต้นอ่ะแล้วพี่แนนเด็กเยอะเด็กในสังกัด ไม่รู้จะในสังกัดไหมก็คือเด็กที่พี่แนนอยู่เคียงข้างมาตลอดเนี่ยรักกันดูแลกันเหมือนพี่น้องพี่แนนเพิ่งเอามาลงวันนี้บอกลงย้อนหลังวันเกิดพี่หลิงอ่ะมาดูเค้กแตงโมพี่หลิงกันหน่อยค่ะ เนี่ยน่ารักเนอะน่ารักเนอะ เออบางคนเขาก็ชอบนะพี่หลิงถามด้วยว่ากินยังไงอ่ะก็คือเสียงพี่หลิงจะออกแนวอย่างเงี้ยนะ เออมันเป็นอะไรที่แบบนะก็ซึ้งใจซึ้งใจตอนนั้นเดือนน้องหลิงเกิดเดือนห้าประมาณเดือนห้าเนอะ ก็ใจซ่อนรักยังไม่ได้ออกอากาศเนอะแต่ก็ถ่ายไปแล้วล่ะพอลุกพี่หลิงอันนี้ก็คือฟารดาแล้วล่ะ นะเออก็เรียกได้ว่าก่อน ไม่กี่เดือนก่อนจะดังเป็นพลุแตกอ่ะ เออเนี่ยแหละ ก็เนี่ยแหละค่ะสไตล์พี่หลิงเลยตอนนั้นก็ยังนะเออเรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องราวดีๆที่อืมนั่นละนั่นละนั่นละ คราวนี้มาเก็บตกพี่จีนชอบมาก นะช็อต moment ที่พี่หลิงเนี่ยเออที่น้องออมเอาเอามือไปปิดหูพี่หลิงใช่ไหมหลายคนบอกว่า เฮ้ยน้องออมเขาฟังออกแล้วว่าจริงๆช็อตเนี้ยตอนที่ปิดหูเอได้ยินเป็นภาษาไทยป้า หรือมันทั้งภาษาไทยภาษาจีนคะใครอยู่ในเหตุการณ์พอรู้ไหมที่เอได้ยินคือภาษาไทยอ่ะมีคนตะโกนไปถามพี่หลิงว่าเปิดแถวเปิดแถวแฟนไหมใช่ไหมแล้วพี่หลิงได้ยินไม่ชัดพี่หลิงก็เลยลุกขึ้นมาแล้วน้องออมเห็นน้องออมก็ไปปิดหูพี่หลิงแต่คราวนี้พี่สาวจีนบอกว่ามีคนอ่ะไปเรียกพี่หลิงว่า เหล่าผัวเหล่ากงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยให้สงสัยว่าน้องออมฟังออกแล้วใช่ไหมคำนี้ เอว่าน่าจะหลายภาษาตะโกนไปหาพี่หลิงอะเราโผเหล่ากงแล้วคนไทยก็บอกเปิดแถวแฟนไหมคือมันคงดังมากจนแบบ ได้ยินไม่ชัดอะก็อย่างที่บอกคู่นี้เขาเป็น inter fan แล้วเนอะ ภาษาไทยภาษาเทศเอาหมดภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรมันก็คงประดังปนเปอะนะจนน้องออมเขาสงสัยว่าพี่สาวจีนชักจะสงสัยว่าเนี่ย น้องออมเริ่มฟังภาษาจีนออกแล้ว บอกเธอ น้องฟังออกเหรอจริงเหรอเธอเธอมโนเองเปล่าฉันว่าฟังออกพี่หลิงน่าจะสอนที่บ้านแล้วล่ะสอนที่บ้านพี่สาวจีนมโนกันไปใหญ่เลยค่ะบอกแต่มีอยู่คนนึงเข้ามา ช็อต feel ซะงั้นบอก เธอ ฉันว่าเธออย่าแบบมโนไปไกลเลยนะ เดี๋ยวน้ำตาลเธอขึ้นเกิน เดี๋ยวเขาไม่ใช่คู่จิ้นขึ้นมาจริงๆ แล้วพวกเธอจะแบบนะ พวกเธอจะช็อก พี่สาวจีนคนนึงบอก แล้วมันเรื่องอะไรที่เธอจะมาดับฝันฉันเนี่ย ฉันกำลังฝันกลางวันดีๆอยู่แล้วอยู่ดีเธอเรื่องอะไรเธอจะมาช็อต feel ฉันอย่างนี้ฮะ ไม่เป็นไรก็คือฉันกลัวแค่ว่าพวกเธออ่ะจะติดยามากเกินไปเดี๋ยวจะลงแดงนะ เดี๋ยวน้ำตาลในเลือดจะสูงด้วย เออเธอปล่อยให้ฉันลงแดงไปเถอะ ฉันอยากจะติดยาอยู่อย่างนี้แหละ คือเขาเปรียบความคลั่งรักน้องหลิงน้องออมเหมือนเขาติดยา ปล่อยเขาให้ติดยาตายไปเลย เธอไม่ต้องมาช่วยฉัน ไม่ต้องมาช่วยฉันดึงฉันขึ้นจากหลุม คือพี่สาวจีนตอนนี้หลายคนบอกว่าตกหลุมรักหลิงออมจนปีนขึ้นจากหลุมไม่ไหวแล้ว จะปีนขึ้นจะปีนขึ้น เอาก็ถูกพี่หลิงน้องออมเนี่ยดันตกเข้าไปในหลุมอีกบอก จะปีนขึ้นจะปีนขึ้น สรุปปีนไม่ขึ้นก็อยู่แต่ในหลุมอย่างนั้นนะเขาบอกเธอปล่อยให้ฉันลงแดงตายไปเลย เธอปล่อยให้ฉันติดยาไปเลยนะ ปล่อยให้ฉันโดนพิษน้องหลิงน้องออมตายไปเลยนะ ไม่ต้องเตือนสติฉัน ขอเถอะนะ <laughs> เรียกได้ว่า อื้อหือ หลายคนบอกว่าอย่างไม่ใช่หลายคน ต้องบอกว่าก็ต้องมีบ้างอะนะ บางคนที่เขาก็กลัวจะอกหักจากน้องหลิงน้องออมอะนะ ก็ต้องพูดตรงๆนะ คือใจหนึ่งก็รักแต่ใจหนึ่งก็กลัวอกหัก ทั้งรักทั้งเจ็บประมาณนั้น เขาก็เลยบอกว่า เธอรู้ไหม มันมีคู่มือการสร้างคู่จิ้นของไทยนะ เขาจะสร้างธีมประมาณว่าใช้หลอดดูดเดียวกัน ใส่ใช้เสื้อเหมือนกันก็คือแบบแลกกันใส่ มันจะมีหลายช็อตงานที่บางทีน้องออมก็ใส่เสื้อพี่หลิงเนอะ เนี่ยมันเป็น เนี่ยเขาจะมีคู่มือสร้างคู่จิ้นเลยนะ หนึ่ง ใช้หลอดเดียวกันบ้างล่ะ สอง ใส่เสื้อด้วยกันบ้างล่ะ นะ เขาบอกเธอทฤษฎีพวกนี้เขามาเป็นคู่มือเลย เพราะฉะนั้นเธอระวังนะ เดี๋ยวอกหักนะ เธอ ฉันบอกแล้วไง ปล่อยฉันลงแดงตายไปเลย อย่าเพิ่งมาแบบถอนพิษฉันเลยตอนนี้ ฉันยอมแบบ ฉันยอมโดนพิษหลิงออม นะคะ ก็เรียกได้ว่า อืม นะ ไม่เอว่าแฟนชาวไทยไม่ต่างกันค่ะ ใจหนึ่งก็กลัว แต่ใจหนึ่งก็ มัน มันเกินจะต้านอ่ะ ก็นะ ใจหนึ่งก็อยากจะ นะ ใจหนึ่งก็อยากจะยังไง หายคลั่งรักอ่ะ แต่ใจหนึ่งมันก็แบบ เนี่ย เหมือนพี่สาวจีนเอว่าทั้งไทยทั้งเทศทั้งทั่วโลกแหละ จะขึ้นจากหลุมให้ได้แล้วแบบก็อยากจะขึ้นนะ เพราะว่าวันๆมันไม่ มันไม่ต้องทำอะไรมัวแต่ดูคลิปน้องอย่างเงี้ยวนไปวนมา ใช่ไหม ใจหนึ่งก็อยากจะขึ้นจากหลุมนี้แล้ว แต่แบบก็โดนพี่หลิงน้องออมผลักตกลงไปอีกครั้งทุกทีอ่ะ ให้มันเป็นอย่างนี้สิ อานะพี่สาวจีนรอแล้วนะ สัปดาห์หน้าหนานหนิง เขาดาวรอแล้ว เดี๋ยวมารอเจอกันว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างกับการที่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีพร้อมกันแล้ว คราวนี้จะเป็นเวทีเดี่ยว เดี๋ยวดูเอว่ามันเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ต่างประเทศแฟนมีตที่น้องเขาไม่ได้คู่กัน นะ ต่างคนต่างเล่นแล้วดูซิมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวเรามาคอยดูกันพี่จีนก็ลุ้นหนักมากนะ อ่านะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวดีๆอะไรมาคอยรับชมกันสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ